Wawa มาแล้วค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ
โอ้ยยุงกัดอะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้เรามาแป๊บเดียวนะคะทุกคน พอดีหนูเพิ่งกลับมา หนูซ้อมเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็รีบกลับมาเลย ก็เลยอยากจะมาหาทุกคนสักแป๊บนึงเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นแบบนี้อีกนะคะ ก็คือหาวันไลฟ์สักวันหนึ่งก่อนละกัน เพราะว่าซ้อม ซ้อมทุกวันเลย ซ้อมทุกเย็นทุกกลางคืน ก็เลยอยากหาวันมาหาทุกคนค่ะ แล้วคือหนูอะวันนี้หนูดีใจมากเหมือนหนูได้ของขวัญมาใช่ไหมทุกคน คือหนูอยากแกะไลฟ์ตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่หนูก็ยังไม่ได้แบบหาเวลามาแกะเลย เพราะว่าหนูยังไม่มีเวลามาไลฟ์เลยนะคะ พรุ่งนี้มีเรียนไหมพรุ่งนี้มีเรียนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน เพราะว่าหนูนอนดึกเป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> คือเวลาวันนี้เลยนะ วันนี้ได้ไปโรงเรียนวันนี้สอบแล้วด้วยนะคะทุกคน <laughs> ใช่หนูก็เพิ่งกลับมาหนูก็เลยแบบว่าอยากจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนหน่อยนะคะสำหรับของขวัญนะคะ ทุกคนหนูดีใจมากเลยแบบของขวัญมาถึงแล้วแล้วหนูก็ไม่คิดไม่คิดว่าของขวัญจะเยอะขนาดนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่อย่างแรกเลยนะคะ ที่หนูเห็นอย่างแรกน่ารักมากหวีนะคะ ทุกคน ฮีแกะหวีก่อนเลย สอบได้หรือได้สอบนั่นนะสิ สอบได้อยู่ค่ะทุกคน คือจะไม่สอบได้ไงเมื่อวานหนูนอนดึกเพื่ออ่านหนังสือ คือถามว่าเมื่อวานหยุดทั้งวันได้อ่านไหมอ่านค่ะทุกคน แต่ว่าเนื้อหามันแบบทั้งหมดอ่ะมันยังไม่เข้าหมอง ไม่ใช่ไม่เข้าหมอง มันยังเข้าไม่หมด ยังเรียนไม่หมดอ่ะ เพราะว่าคำศัพท์เรียนไปแล้วประมาณสามสิบกว่าคำ ต้องเยอะกว่านั้นแน่นอน เพราะว่าแค่คันจิก็สิบสาม เยอะกว่าสามสิบคำแล้วกัน เมื่อวานหนูจำไปเยอะมาก แล้วก็มีพวกไวยากรณ์อีก หนูก็เลยแบบว่าต้องอ่านเยอะๆ เช้ามาก็อ่านอีกนะคะ หนูก็เชื่อว่าพอทำได้อยู่ แต่ถ้าผิดก็น่าจะผิดไวยากรณ์นะคะ วันนี้ว่าจะมาแกะของขวัญนะคะ นี่ ส่วนใครที่บอกว่าอาจจะมีของขวัญบางชิ้นที่หนูแบบอาจจะไม่ได้แกะทั้งหมดนะคะ เพราะว่า เออหนูไม่ได้ไว้บนโต๊ะนะคะ มันจะมีสติกเกอร์ มันไม่ได้เป็นสติกเกอร์ มันเรียกว่าอะไรแม่ อันในรถอะ ที่หนูยื่นให้แม่ดู มันเป็นสักอย่าง มันเป็นรูปหนูนี่แหละ แต่ว่าหนูยังไม่ได้เอาขึ้นมาไม่ใช่
Magnet เหรอ
magnet มันเป็น รูปตัวการ์ตูนของหนูที่เขาทำขึ้นมาเอง
อ๋ออ๋ออ๋อพวงกุญแจ
แต่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพวงกุญแจหรือว่าเป็นสติกเกอร์หรืออะไรไง
เรซิน
นะคะทุกคนใช่
อย่าให้เห็นแม่นะ
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ นี่หนูก็เลยจะมาแกะของ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หวีค่ะทุกคน รอบแรกใช่ไหม รอบแรกหนูได้ หวีของ หวีของ
ใครคนหนึ่ง
ดิสนีย์ <laughs> ของพี่คนหนึ่ง ที่หนูเพิ่งแกะไปนะคะ นี่ เป็นหวี น้อง อะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> นอกนี้เป็นคิตตี้นะคะ คิตตี้ ฮัลโหลคิตตี้ หวีน่ารักมาก คือหนูเห็นแล้วแบบหนูชอบเลย ปกติหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบของน่ารัก เป็นบางประเภทนะคะทุกคน นี่ โอ้ยยุงเยอะมากเลยอะ โอเคต่อมานะคะ นี่ อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นพวงกุญแจ มีสองกล่องเลย แกะเลยแกะเลย นี่มีชื่อด้วยนะ คือสติกเกอร์น่ารักมาก สติกเกอร์น้องวาว่า ว้าย ใครส่งมาเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนอย่าไปตัดลงกันนะคะ เพราะว่าที่จริงไม่ให้ติดแบรนด์เนาะ แต่ว่าคือหนูขอติดแบรนด์หน่อยละกัน เพราะหนูไม่รู้จะปิดยังไงนะคะทุกคน โอเค เราจะมาดูว่าเราจะ นี่อันนี้คือด้านข้างที่ มี โอ้ไม่มีข้างเดียวด้วย มีอันนี้แล้วก็มีฝั่งนี้ แต่หนูอยากได้ทุกสีเลย น่ารักทุกสี หนูอยากได้ secret ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ เคี้ยว secret อยากได้ secret อ่า นี่ค่ะทุกคน อันนั้นบนนี้ นี่นะคะทุกคน น่ารักน่ารัก ทุกคนเชื่อไหมว่า เกะหนูตอนนี้คือ หุย เอามาเป็นหมวก <laughs> มีที่ห้อยได้เลยด้วยอ่ะ นี่ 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 นี่ทุกคนดู หุยพวงกุญแจน่ารักมากเลยอ่ะ คือเป็นพวงกุญแจที่หนูไม่กล้าที่จะห้อยกระเป๋าเลยค่ะ เพราะหนูแบบรู้สึกว่าหนูกลัวมันจะดำ ทุกคนเชื่อไหมว่าในเก๊ะหนูตอนเนี้ย มีแบบเยอะมาก เยอะแบบ โอ้โห ให้ทุกคนดูนะคะว่า ตอนนี้ที่เก๊ะหนู โอ๊ย ทำไมมันมืด ที่เก๊ะหนูมีแบบ <laughs> มีเยอะมาก นี่นะคะ ให้ทุกคนดูว่า มีเยอะขนาดไหน ไม่มีรูปโพลารอยด์หนูด้วย นี่ คือทุกคนเยอะมาก มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น โอ๊ย หมดยังหมดแล้ว โอ้โห ทุกคนดูสิคะ อันนี้ก็คือ เยอะไหมนะ นี่ คือหนูไม่ได้เรียงเลย เอ้า ใบเมื่อกี้หายไปไหน อ้าว น้องหาย น้องอยู่สักแห่งในกอง เจอแล้ว นี่ นี่นะคะทุกคน น่ารักมาก โอ้โห พี่ฟีโถเลย ไม่แต่มีบางตัวที่หนูแบบไม่ได้เก็บเองด้วยไง แบบเอาไปเป็นของขวัญแต่แบบการ์ดยังอยู่กัน <laughs> เยอะมาก นี่นะคะ ต่อไปกล่องนี้เลย เราจะแกะตัวเดิม Secret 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 โอ้โห พี่ฟิตโหเลย หุยต้อง Secret แล้วไม่ล่ะ เฮ้ย อุ้ยไม่ใช่ Secret แต่น้องก็น่ารักนะคะทุกคน อย่าบอกว่าสีขาว หนูอยากได้สีเข้มๆบ้าง แต่ไม่เป็นไรน้องน่ารักเหมือนกัน <laughs> คือหนูอะชอบไอ้นี่มากเลย พวงกุญแจเขาน่ารักมาก และแบบหมวกก็มีความ นุ่มนิ่ม นี่ หนูชอบ หนูชอบ คือมันเป็นสิ่งนี้ที่หนูเห็นแล้วหนูรู้สึกมีความสุข นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือน้องสีชมพูนะคะ นี่ นี่นะคะ ตัวที่สอง น่ารักมาก ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเซตนี้ นี่เซตเดี๋ยวจะเข้าตู้ดีๆเลย หนูจะไม่เอามาห้อย เพราะว่าหนูกลัวจะดำนะคะ <laughs> ต่อไป <laughs> กล่องนี้นะคะ วันนี้มาดึกเชียวใช่ วันนี้อาจจะเกินหน่อยนะคะทุกคน <laughs> โอเค กล่องนี้เซตเหมือนกัน หุย อันนี้ยังไม่เคยมีเลย อยากได้ secret ค่ะ อยากได้ super secret super secret <laughs> ได้หมด เพราะว่าทุกตัวน่ารัก แกะ แกะไม่ได้ แกะยังนี่ เฮ้ย ทุกคนต้องดูก่อนหนูนะคะ หนึ่งสองสาม ให้ทุกคนดูว่ามันมันคือตัวไหน หนึ่งสองสาม อุ้ย หุยถ้าในเนี้ยหนูรู้สึกว่าตัวเนี้ยน่ารักเพราะหนูชอบสี สีน่ารักอ่ะอุ้ยว้ายอันนี้คืออะไรใบบัวบกไม่ใช่ นี่นะคะทุกคน ตู้เต็มแล้วค่ะตอนนี้แม่ตอนนั้นแม่บอกว่าแม่สั่งตู้มาเพิ่มแล้ว
อืมสองตู้หายเขายังไม่มาส่งเลย
แล้ว แม่หนูว่าเขาไม่มาส่งแล้วแหละถ้ามัน โอ้ยมีความ glitter ด้วยโอ้ยน่ารักทุกคน น่ารักอ่ะ น่ารักอะทุกคนคือหนูชอบสีแบบนี้มากแบบ นี่ คือ น่ารักมาก โอ้ตายแล้ว เห็นตูดไหม นี่ วิงสวยเลย นี่นะคะทุกคน อันนี้ สีแดงตรงนี้ แล้วก็ สีเขียวตรงนี้ อืม ทำไมใส่ไม่ได้อะ ฮึบได้แล้ว นี่ น่ารักไหม น่ารักมาก คน เฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วเข้าที่แล้วเย้ น่ารักมากน้องมีฐานให้หรือเปล่าไม่มีโอเคไม่เป็นไร นี่ น่ารักมากเดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนว่าน้องจะเป็นพรหมลิขิตกันหรือเปล่าที่จะซ้ำกันเหมือนรอบที่แล้วนะคะที่ หนูได้รับอีกตัวหนึ่งมา เฮ้ย อ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งสามสองหนึ่ง โอ๊ย แม่
อืม
มีสองกล่องตัวเดียวกัน โอ้ยทุกคนเห็นไหมคือหนูอ่ะไม่มีเลยนะในครั้งหนูไม่มี ไม่มีตัวนี้เลยพวกแบบเซตนี้นะคะแล้วหนูก็แบบเอ้ย มันไม่ซ้ำกันแน่นอนนะคะมันไม่ซ้ำกันแน่นอนเห็นไหมเหลือเชื่อ <laughs> โอเคนะคะทุกคนได้ซ้ำนะคะทุกคน โอ้ยเหลือจะเชื่อ โอ้แล้วพูดเหมือนรู้อ่ะหืม <laughs> ทุกคนหนูเห็นแล้วหนู อึ้งเลยเอาอย่างนี้อีกกล่องหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งที่หนูบอกรอบที่แล้วมันซ้ำกันถ้ารอบนี้ซ้ำอีกหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะทุกคน ถ้าซ้ำอีกนี่มือทองจริงแล้วนะ <laughs> ดูสิ โอ้โหแล้วคือมันเป็นตัวแรกที่เปิดเซตนี้แล้วมันแทนที่จะแบบเออไม่ซ้ำกันมันซ้ำกันเฉยเลย แอบหน่อย ไม่เป็นไรขอเก็บน้องไว้ก่อนแล้วกันนะคะ กล่องนี้ อุ้ย แต่ถ้าพี่ให้มาหนูก็จะแกะ หนูจะเก็บ โอเคหนูแกะเลย นี่เป็นฝาแฝด คนส่งมือทองนะคะ หนูไม่เอาไปดีได้ไหมหนูอยากได้ตัวไม่ซ้ำกัน อย่าให้มีครั้งที่สาม อย่าให้มีครั้งที่สามนะคะ โอ้ชีวิตดวงดีจริงๆ เอามาเป็นฝาแฝดกัน ติดกัน ทุกคนยุงมันบินข้างหูเลย โอเค นี่นะคะ แฝดสยาม โอเคขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ เซตนี้นะคะน่ารักมากน่ารักมากแต่ขอไม่ซ้ำได้ไหม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีตัวอื่นอยู่ มาเลยมาเซตนี้เลยโอ้ยเพิ่งรู้ว่าที่ก้นน้องมีอันนี้ด้วยค่ะ โอเคมากล่องนี้นะคะ เฮ้ย อุ้ยหนูก็ไม่เคยมีแต่เซตที่หนูยังไม่เคยนี่นะคะ สเกลตอนนี้หนูยังเก็บไม่ครบเลยค่ะทุกคน ตั้งด้วยกันน่ารักดี อย่างน้อยน่ารัก ตัวนี้น่ารักหนูชอบตัวนี้ หนึ่ง ให้ทุกคนดูก่อนว่าตัวไหนน่ารัก หนูชอบ เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ แต่หนูก็ชอบตัวนี้ตัวนี้ก็น่ารัก เฮ้ยนี่ก็น่ารักน่ารักหมดเลยจบหนึ่งสองสาม อันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้ตัวนี้ มันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่แน่หนูเชื่อว่า ตัวจริงมักจะน่ารัก ฟุดฟุดสเกลขาดตัวไหนตอนนี้หนู เดี๋ยวหนูดูก่อนแล้วกันว่าขาดตัวไหน แกะเลย หุย หุย ปากน้องหายอ๋อ นี่นะคะ อุ้ยตัวใหญ่กว่าที่คิด ตอนแรกหนูคิดว่าจะตัวเล็กกว่านี้แต่มันก็ต้องตัวประมาณนี้อ๋อ ขอโทษค่ะ <laughs> หนูคิดว่ามันจะตั้งได้ อันนี้ตั้งแบบไหนตั้งแบบนี้ โอ้ยนี่ไง เข้าล็อกพอดี ขอบคุณนะคะสำหรับเซตนี้ ฮะ มาค่ะ มากล่องนี้เลย เฮ้ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้หนูชอบ ตัวสีม่วงหรือไม่ก็ตัวสีชมพูนี่ สองตัวนี้ นะคะทุกคน แกะเลย อดใจรอไม่ไหวแล้ว น่ารัก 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 สาม สอง หนึ่ง เอ้า เปิดได้ตัวเองเฉยเลยเฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น มันเป็น ลาบูบูเหรอ เฮ้ย อันนี้เหมือนเป็น เฮ้ย โอ้ย คือแต่ละตัวมันแบบมาแบบคนละเซตเลย ไอตัวที่หนูชี้อะมันคือสเกลฮะ แต่ตัวที่หนูได้อะมันเป็นลาบูบู แล้วตัวอื่นมันก็ไม่เหมือนกัน ว้าย เซตนี้คือสุดยอด หุย อันนี้สวยมาก อยากได้อันนี้ สวยมาก มาแกะเลยนะคะทุกคน <laughs> ว้าย เป็น ยานอวกาศ แกะยังไงนะ เอาก็ก็เทปออกก่อน ก็เทปเขาเหนียวแน่นดีมากเลยค่ะ แล้วก็ อ๋อ เปิดแบบนี้ อุ้ย อ๋อ เฮ้ย หนูก็เปิดตั้งนาน มันเป็นแบบนี้ เฮ้ย สุดยอด อันนี้คืออะไรอ่ะ ใส่แหวน อันนี้น่ารักมาก นอนก่อนเด้อว่าว่า โอเคได้ค่ะ อันนี้น่ารักมาก นี่มีแหวนด้วย
อืมเธอ เที่ยงคืนห้านาทีแล้ว กล่องใหญ่แกะยังแกะกล่องใหญ่
ยังเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน
เร็ว เที่ยงคืนห้านาทีแล้วลูก
โอเคขอเก็บกันขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะทุกคน เท่มาก อันนี้เท่มาก โอเค เดี๋ยวหนูจะแกะกล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้ว ค่ะทุกคน ที่หนูเคยบอกว่าได้มาเป็นแฝดสยาม นี่ รอบที่แล้วหนูได้ ตัวนี้มาสองตัวเลย นี่ก็เลยจะมาแกะ ถ้ามันได้แฝดสามหนูก็ หนูก็จะน้อยมาก <laughs> เป็นแฝดสามไปเลย ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคน ให้ทุกคนดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าตัวไหน Secret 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 ตัวไหนอะ Secret เป็น เป็น จุกจุก ตัวไหน ตัวไหน อุ้ย อุ้ย โล่งใจ โล่งใจไม่ใช่ตัวเดิมค่ะทุกคน โอ้ตอนนี้ตัวรกมาก อืม ตัวไหนเอ่ย ตอนนี้หนูยังไม่เห็นนะคะว่าเป็นตัวไหน มันคือตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้สวย สวยทุกตัว นะคะทุกคนแกะเลย คืออันนี้เป็นอะไรที่หนูแกะแล้วหนูรู้สึกกลัวหกมาก ฮึบฮึบ ทำไมมันไม่ออกอ่ะ อ่าได้แล้ว มือกระเด้ง มีชุดด้วย โอเค นี่ ถอดออกมาเลย นี่ อุ้ยน่ารักมาก ตาน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะใส่ ใส่ชุดให้นอน ลุ้นให้ซ้ำเหรอพี่เจไหน อย่านะคะทุกคน ไม่เอาซ้ำนะ อุ้ยอันนี้ อันนี้เป็นชุด อู้ตัวเล็กมาก น้องตัวเล็กมาก น้องใส่ยังไง ใส่ยังไงทุกคน นี่เหรอ ฮึบฮึบ แล้วก็ ใส่ ใส่แขน โอ้ตายแล้วใส่ยากมาก ใส่แขน ทุกคนช่วยหนูด้วยเฮลเฮล อ่าใส่ได้แล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ อ่ะติดนิ้ว อ่ะจบโอเค นี่ ใส่ยากมาก โอเค นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้ว ใส่สิ่งใดต่อ ใส่หน้ากากไปนี้ อะไรอะทุกคน อันนี้คือ
วานิว
จ้ะจ้ะจ้ะ
ว้าว
อ่า โอเค ใส่แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ที่คนไหนให้มาก็ ขอบคุณมากเลยนะคะ ระวังเด้งนะลูก ได้เลยลูลามาก ขอบคุณค่ะทุกคน ไว้เจอกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ฟิตนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย